สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับลาวสามัคคี วี ไอ พี เนาะ ตัวเด่นก็คือสี่กับสี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า สามตัวก็หกเก้าเจ็ด สี่เจ็ดเก้า เจ็ดหกสาม สามหกศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่งเนาะ จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ สี่เก้าเก้าสี่ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า หกเก้าเก้าหก หกเจ็ดเจ็ดหกเด้อ ต่อไปลาวสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือหกกับแปด ตัวรองก็คือสองกับสี่ ก็หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า จับคู่ก็หกสองสองหก หกสี่สี่หก หกแปดแปดหก แปดสี่สี่แปด แปดสองสองแปดเนาะ สามตัวก็ศูนย์แปดสอง สี่แปดสอง แปดสองหก สองหกศูนย์ สามหกศูนย์ แล้วก็หกสองสี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะ อย่าลืมจับคู่กันเด้อนี่ ลาวสามัคคีกับลาว วี ไอ พี นี่เนาะ สี่ตัวนี้ก็สี่ตัวนี้ซื้อด้วยกันนะ อย่าลืมลาวเฉพาะกิจมาด้วยนะ ตัวหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ